Power ดังข้างเดียวเปิดไม่ติดเพราะอะไรไปดูกันครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับจะพาชมว่าฟิวส์คืออะไรทำไมต้องมีฟิวส์ครับผมครับและระบบตัดของ power คืออะไรทำไมต้องมีระบบตัดหลายคนโอ้โหครับ power ทำไมตัด power ทำไมฟิวส์ขาดเป็นหนึ่งอย่างที่ power มีในตัวของมันเองครับผมครับทุกรุ่นเห็นไหมครับไม่เป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่จะมีฟิวส์ทั้งหมดนะครับผมครับฟิวส์ก็ช่วยป้องกันหลายอย่างครับแต่บางคนอาจจะมองข้ามฟิวส์ขาดบ้างเปลี่ยนฟิวส์ใหญ่ขึ้นบ้างฟิวส์ใหญ่ขึ้น power พัง power ไม่ดีเนี่ยคือจุดหลักที่หลายคนยังงงอยู่ตรงนี้ครับปะผมจะพาไปชมว่ามันมีอะไรบ้างฟิวส์ข้างหลังเครื่องครับผมครับอย่างฟิวส์เห็นไหมครับเนี่ยทุกรุ่นจะมีฟิวส์หมดฟิวส์แต่ละตัวก็ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันอย่างรุ่นเก่าตระกูล AB ครับเนี่ยฟิวส์อยู่ข้างล่างชัดเจนเลยนะครับเนี่ยครับอย่าง2ตัวเนี่ยเขาเรียกว่าฟิวส์ไฟเนี่ยฟิวส์ไฟครับนี่สายไฟตัวเนี้ยเสียบในปลั๊กไฟเราพอไฟปุ๊บมันจะผ่านฟิวส์ก่อนค่อยเข้า power เราครับผมครับถ้าตัวนี้ขาดเมื่อไหร่ ก็คือว่าโหลดเกินทำงานหนักเกินทำให้ฟิวส์นี่ขาดทางบริษัทใส่ให้ประมาณ 25 แอมป์เราก็ไปใส่ 30 แอมป์ 4 แอมป์ขึ้นถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้แต่ใช้งานปุ๊บจะส่งผลต่อท่านทันทีเช่นโหลดเกินลำโพงไหม้ได้นะครับผมครับเนี่ยตัวนี้ช่วยป้องกันไว้โหลดอีกโหลดผิดอีก power ไม่ได้เนี่ยตัวนี้ก็ save ตรงนี้ครับผมครับแล้วก็อันหนึ่งต่อมาคืออะไรครับฟิวส์ลำโพง ฟิวส์ลำโพงคืออะไรครับฟิวส์ลำโพงคือ power จะมาผ่านฟิวส์ลำโพงก่อนครับผมค่อยจะออกไปหาลำโพงของเราครับลำโพงของเราอย่างรุ่นนี้ผมทำให้ต่อได้แค่2โอห์มโหลดต่ำสุดบางคนไปต่อ5โอห์ม6โอห์มครับผมครับแล้วเดี๋ยวนี้ ลำโพงสมัยเนี้ยจะไม่ค่อยมี8โอห์มเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลำโพงอ่ะยิ่งทำโอห์มต่ำยิ่งดังแรงมากขึ้นครับหลายแบรนด์ก็ต้องทำโอห์มต่ำมาเพื่อให้ลำโพงแรงมากขึ้นแต่ทำโอห์มต่ำมาบางคนมาต่อค่าละ4เข้า power โหลด1โอห์มกว่าถามว่าโหลดได้ไหมโหลดได้โหลดแล้วต่อมาคืออะไรครับฟิวส์ตัวนี้ขาดใส่ไป20แอมป์2ตัวลูกค้าเปิดขาดใส่ไป40แอมป์2ตัวก็เหมือนเดิมครับเปิดได้ไม่เป็นไรแต่ข้อเสีย power จะพังได้หรือลำโพงอาจจะขาดได้นะครับตรงนั้นมาก็มีส่วนครับผมครับทีนี้ในปัจจุบันก็มีการพัฒนาเป็นฟิวส์อันนี้ไปเรียกว่าเป็นฟิวส์ตัดแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับผมตัวนี้โหลดเกินมันจะเด้งออกทันทีครับผมเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยในการ save power ได้เยอะพอสมควรครับหรือ save ดอกได้เยอะพอสมควร พอเปิดหนักๆเปิดนานๆฟิวส์นี่อาจจะเด้งออกมาได้ครับเด้งมาได้ก็คือ power ว่าพอนะแค่นี้พองั้นลำโพงคุณจะขาด ไม่พอใจอีกลูกค้าก็ยัดเข้าไปครับบางคนครับเอาไม้จิ้มฟันแย่ไว้ผมเห็นอยู่นะครับแย่ไว้กันมันเด้ง ต่อมาพอลำโพงขาดปุ๊บ power กินดอกเนี่ยคืออาการต่อมามันจะเป็นอาการงั้นครับฟิวส์ทุกตัวเนี่ยมันมีประโยชน์ของมันแล้วก็มีใส่ไว้เพื่ออุปกรณ์ save หลายอย่างของมันครับอย่างรุ่นเล็กก็ไม่ฟังในบ้านครับก็ยังมีฟิวส์ไฟครับรุ่นเล็กก็ใส่ในฟิวส์ไฟพอครับเนี่ยข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยฟิวส์ไฟเห็นไหมครับข้างในเป็นไงบางคนไม่เคยเห็นฟิวส์นี่ครับนี่ฟิวส์เป็นอย่างนี้ครับผมครับแล้วก็แอมป์มันอยู่ตรงข้างครับอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมครับ10แอมป์เห็นไหมครับคือแอมป์เนี่ยก็คือความใหญ่ของลวดตัวนี้ครับใหญ่เล็กอยู่กับตัวนี้ทั้งหมดสมมติผมใส่ไป10แอมป์เปิดปุ๊บฟิวส์ขาดดิคนก็มาใส่20แอมป์เนี่ยใส่ได้แต่มีการสูญเสียของ power ไม่งั้นก็ลำโพงครับแล้วก็ power ครับมันมีระบบตัดในตัวแล้วครับผมครับจากฟิวส์ขาดเสียแค่5บาท10บาทฟิวส์เนี่ยตัวละ 2-3 บาทนะครับถ้าเราใส่ เกินเนี่ยอาจจะส่งผลต่อ power พังได้อะไรบ้าง อาจจะเป็นพันได้ในการซ่อมครับ และ power ทุกรุ่นครับ ไม่ใช่มีฟิวส์แค่นี้นะครับผมครับ ข้างในยังมีฟิวส์อีกครับ เป็นฟิวส์ไฟนะครับผมข้างในมีฟิวส์ไฟอีกชั้นหนึ่งในการ save power ของเขาเยอะพอสมควรเหมือนกันครับผมครับ แล้วก็บางรุ่นมีระบบตัดครับ อย่างแต่ก่อนเนี่ยรุ่นเนี้ยพวกออ t ติมัสเนี่ยผมจะใส่ระบบตัดมาให้ เปิดแรงตัด เปิดแรงตัด ทีนี้พอทำมาแล้วปุ๊บลูกค้าก็ว่าพอกำลังมันตัดอย่างเงี้ยผมก็ปลดข้างในออกเลยครับผมไม่ต้องมีการตัดคือตายเป็นตายไปเลยไม่ power ตายก็ลำโพงตาย <laughs> ประมาณนั้น <laughs> แล้วก็พวกนี้ฟิวส์ครับแล้วก็รุ่นใหญ่ๆล่ะมีฟิวส์หลายคนสงสัยครับผมครับอย่างเช่น 25K ครับจะมีฟิวส์อยู่ข้างในครับฟิวส์จะไม่อยู่ข้างนอกครับฟิวส์อยู่ข้างใน 3 ตัวสำหรับ 25K ตัวเนี้ยไฟมา 3 เฟสผ่านฟิวส์ทั้งหมด 3 ตัวครับข้างในครับผมอยู่ข้างในทั้งหมดฟิวส์ครับผมครับฟิวส์ลำโพงอยู่ไหนครับอันนี้ฟิวส์ลำโพงก็อยู่ข้างในอีกฟิวส์ลำโพงอยู่ข้างในฟิวส์ไฟไปหาบอร์ดก็อยู่ข้างในอีกครับผมครับเพื่อลดการพังของ power ได้มากที่สุดครับผมไม่ว่าเป็นรุ่นตระกูล A Pro ก็มีฟิวส์อยู่ข้างในอีกครับสังเกตไหมครับฟิวส์จากข้างนอกมันมีครับจะมีฟิวส์จากข้างในทั้งหมดทุกรุ่นสำหรับตัวนี้ครับผมฮะเห็นไหมครับฟิวส์เนี่ยจะมีทุกอย่างทุกแบบจะมีฟิวส์เป็น power ก็มีฟิวส์นะครับแม้กระทั่ง mix เห็นไหมครับนี่ก็มีฟิวส์ครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเนี่ยจะมีฟิวส์เกือบทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพวก cross เนี่ย cross อยู่ตรงนี้ก็มีฟิวส์ทั้งหมดเลยนะครับผมกับฟิวส์ทั้งหมด แล้วก็ฟิวส์พวกเนี้ย power พวกเนี้ยจะต่อถ้าอยากดีก็ต่อผ่านตัวโหลดอย่างนี้ครับผมเวลามันตัดเวลามันพังครับพวกเบรกเกอร์ก็จะตัดให้ปิดให้ประมาณนี้ครับนี่คือประโยชน์ของฟิวส์แต่ละจุดแต่ละที่ครับผมครับถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับฟิวส์ครับหลายคนอาจจะมองข้ามใส่ฟิวส์ค่าแก่เกินครับค่าแรงเกินค่าอ่อนเกินต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยพยายามใส่ใกล้เคียงที่ใส่ไปให้ที่สุดเพราะว่าตรงเนี้ยเรามีการ test ว่ามันโหลดสุดได้อย่างนี้โหลดประมาณนี้ใส่ฟิวส์นี้สมควรกับมันแล้วครับผมไม่ใช่ว่าเราอยากใส่ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ต่อมาพังก็จะส่งผลต่อการเสียเงินของเราจากงานนี้อาจจะจบงานไม่จบงานก็ได้ power พังก่อน หรือลำโพงขาดก่อนก็ได้ครับผมครับ